GTC International Terminal ส่งเข้าประกวดค่ะ
เราถึงกันแล้วนะคะ
กองเชียร์อยู่ตรงไหนคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
งานลอยกระทง ลอยรักณแหลมฉบังบริเวณนี้เป็นบริเวณให้ลอยกระทงนำกระทงมาลอยนะคะ
เพื่อนๆภาคีนะคะกองเชียร์น้องติวนะคะ ผู้ที่ เข้าประกวดหมายเลข1 นะคะคนแรกที่ขึ้นมาโชว์ความสามารถบนเวทีแห่งนี้นะคะ
โปรดระวังลื่นถลายน้ำลึก 4เมตรนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีเหลืออีก 9 ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะขึ้นมาโชว์ความสามารถนะคะ ตอนนี้ท่านคณะกรรมการเพิ่งเห็นไปชุดแรก
ถึงหน้าเวทีแล้วค่ะ
นะคะ ยังมีอีกยังมีทีเด็ดอีกเยอะนะคะ
หน้าเวทีเป็นลักษณะ
ค่อยๆดูกันไป
แคทวอล์กค่ะก็คือมีการประกวดอะไรตางๆนะคะ
สำหรับผู้เข้าประกวดห่มายเลข 2นะคะ นางสาวภาพิมลจันตคุณ
เวทีไม่มีหลังคาค่ะ
ชื่อเล่นน้องเรดาอายุ 18 ปีนะคะชุมชนเศรษฐีในฝันส่งเข้าประกวด
เมื่อตอนบ่ายเห็น ภูเก็ตลงไปแล้วว่าฝนตกนะคะ
วันนี้นะคะน้องเรดาจะมาแสดงความสามารถพิเศษ
ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วค่ะ
เล่น
ส่วนเก้าอี้จะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ
คลาริเนตและรำไทยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเรดาค่ะ
ส่วนตรงกลางเป็นของคณะกรรมการแล้วแม่ๆก็จะอยู่ซ้ายขวาค่ะ ขณะนี้เป็นการประกวดต่างๆนะคะ มีคณะกรรมการอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ๆก็เริ่มทยอยมาหน้าเวทีกันแล้วนะคะแต่ว่ายังเหลือเวลาอีกประมาณสัก เกือบ2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เพิ่ง2 ทุ่มนิดๆนะคะ